มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูผัดซีอิ๊วค่ะ วันนี้ได้หมูหมักมาจากตลาดนะคะ จัดไปเลยค่ะ วันนี้ทานทั้งหมด 7-8 คนด้วยกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปนะคะ ผัดให้กระเทียมนะคะ มีความหอม แล้วก็เหลืองนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หมูหมักของเราลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นหมูหมักงาขาวนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ปรุงรสน้ำปลา ซอสน้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็ผงอร่อยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ รสชาตินะคะ ถ้าใครอยากได้แบบว่ากลมกล่อมนะคะ ก็ปรุงในนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ 5 ฟองนะคะ ค่อยๆขยี้นะคะ ให้ไข่นะคะ จับตัวกันเป็นก้อนๆ จะได้แบบนี้เลยค่ะ ใส่เส้นใหญ่ของเราลงไปค่ะ เส้นใหญ่ของเรานะคะคลุกกับซีอิ๊วดำข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ช่วยแบบว่าประหยัดเวลานะคะ ทีนี้ก็ผัดให้เส้นใหญ่สุก แล้วก็ใส่ผักคะน้าค่ะ ใส่ทั้งก้านทั้งใบนะคะ แล้วก็เร่งไฟให้แรงค่ะ ผัดทุกอย่างนะคะ ให้สุกก็เป็นอันเสร็จค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูหมักยั่วๆค่ะ